เทส อ๋อนะครับ มาสอนการทำจดหมายเวียนนะครับ การทำจดหมายเวียน ก็จะมาใส่ตรงรายชื่อตรงนี้นะครับ แล้วก็จะให้เลือกนะครับ มาที่การส่งจดหมายแล้วใส่รายชื่อ พิมพ์รายชื่อใหม่นะครับ แล้วก็จะเลือกคำนำหน้าชื่อคำนำหน้าชื่อก็จะมีนายนางสาวนะครับพันตำรวจโทอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาจะให้ใส่กี่ชื่อนะครับ เราใส่ไป <coughs> นามสกุลใส่เข้าไปนะครับ ชื่อบริษัทก็ต่อท้ายเป็นตำแหน่งอะไร อยู่จังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้อาจารย์จะลองใส่แค่2ชื่อนะครับ แล้วก็เพิ่มรายการใหม่อีก มันก็จะมาอีกหนึ่งบรรทัดนะครับพอเราใส่เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาที่ตกลงเขาก็จะให้เราเซฟรายชื่อเราก็เซฟเข้าโฟลเดอร์เรานะครับโฟลเดอร์เราอยู่ตรงไหนนะครับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าหรือเซฟไว้ที่ใดดีก็ไปสร้างแล้วก็บันทึก ทีนี้เราก็จะมาแทรกเขตข้อมูลนะครับกดลงมาเอาอะไรบ้างคำนำหน้าชื่ออะไรอีกชื่อนามสกุลชื่อบริษัท <coughs> ทีนี้มาดูเราจะเห็นว่ามันไม่เว้นวรรคเราจะเว้นวรรคตรงอะไรตรงคำนำหน้ากับชื่อเราจะไม่เว้นวรรคเราจะเว้นวรรคที่นามสกุลเคาะ2ครั้งนะครับชื่อจะไม่เว้นวรรคนะครับเว้นวรรคที่นามสกุล2ครั้ง <coughs> บริษัทอีกสองครั้ง แสดงผลลัพธ์ ดูก็จะเห็น ต่อมาเรามาที่ เสร็จสิ้น ไปที่แก้ไขแต่ละเอกสาร ทั้งหมดตกลงก็จะเห็น เห็นไหมครับ แผ่นที่สอง แค่นี้เซฟส่งได้ นะครับ โอเคนะครับ